สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่ม่อนหมื่นหมากแคมปิ้งนะครับก็เราจะมากางเต็นท์กันที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับหลังจากที่เมื่อคืนเราไปนอนอินทนนท์มาแล้วเราพลาดกับการเจอหมอกแต่เช้าเราเห็นเรามองจากกิ่วแม่ปานครับจะเห็นหมอกมาตรงบริเวณนี้ครับเราเลยหาจุดว่าแถวนี้มีจุดแคมปิ้งที่ไหนมั่งก็ มาได้เนี่ยครับม่อนหมื่นหมากแคมปิ้งเส้นทางที่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นทางซีเมนต์ ผสมกับเออทางลูกรังอะครับก็ รถเก๋งสามารถขึ้นมาได้นะครับเพราะผมก็เอารถเก๋งขึ้นมา ก็ที่นี่ก็จะเป็นจุดแบบ กางเต็นท์ประมาณแบบ สามร้อยหกสิบองศาเกือบสามร้อยหกสิบองศาครับ พอจะเห็นรอบเลยมาที่นี่ก็ search ไปได้เลยครับที่ ม่อนหมื่นหมากแคมปิ้งถ้าใครไม่ได้เตรียมอาหารมาหรือจะให้ก็ทำอาหารหรือจองที่พักก็ ติดต่อเขามาล่วงหน้าก่อนครับต้องสั่งจองก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องลงไปหาอาหารกัน โอเคเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนดีกว่าครับก็จะมีให้หลายจุดนะครับ ให้เราเลือกอันนี้จะเทปูนไว้ให้อย่างดีเลยเดี๋ยวเราจะกางตรงนู้น เพราะว่าเวลาที่ถ่ายรูปมาก็จะแพนออกไปข้างนอกได้เลย จะไม่ติดป้ายหรือคนที่อยู่ตรงนี้ครับ มาเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนดีกว่า นี่ตรงนี้ก็จะกางได้อีกเต็นท์หนึ่ง ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปจุดชมวิว ฝั่งนี้ก็จะมานั่งแบบรวมกันครับนั่งเล่น อันนี้จะเป็นเต็นท์ให้เช่านะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก โอ้โหวิวสวยเลยขอเข้าไปดูหน่อย อ๋อนี่จะมี มีมุ้งมีผ้าห่มมีอะไรให้หมดครับ นี่ค่ากางเต็นท์ก็ถ้าเต็นท์มาเองคนละ สองร้อยนะครับ ถ้าเช่าเต็นท์หัวละสามร้อยนะครับเอาอาหารด้วยก็หัวละห้าร้อย แล้วก็บ้านพักก็เมื่อกี้ที่เราพาไปดูกันก็ราคาเท่ากันครับ โอเคกางเต็นท์กันก่อนดีกว่า นี่ครับแดดลมลมตก มื้อนี้เราก็ จะมาประกอบอาหารกันเองครับ ง่ายๆครับทำลาบหมูครับ สูตรถนัดของครัวแคมปิ้งเลย แคมปิ้งไทยแลนด์ ก็เอาใส่น้ำไปหน่อยใส่หมู รวนก่อนครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากก็พอรวนหมูเสร็จก็ นี่ครับใช้ผงลาบสำเร็จรูปเลยครับเออ เพราะว่าปกติผมไม่ใช้ของคนอแต่แถวนี้ไม่มีก็ของรสดีไปก่อนแล้วกัน ข้อดีก็คือเราไม่ต้องคือพกพกมาหลายอย่างครับไม่งั้นเราต้องพกมะนาวข้าวคั่ว พริกป่นอันนี้ก็ทีเดียวครับจบไปก็เทใส่ไปซองหนึ่งเลยครับ นี่เราก็มาแคมปิ้งทั้งทีก็อย่าลืมเตรียมถุงขยะกันนะครับ ใส่ให้เป็นที่เป็นทางจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นเขา เนี่ยครับก็คนๆไป น้ำปงน้ำปลาอะไรไม่ต้องใส่ครับกินได้เลยครับง่ายๆ พอเสร็จก็หั่นต้นหอมผักชีใส่ไป โรยไปเลย เราก็ได้ลาบของเราแล้ว พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ ดูเยอะเลย เป็นทั้งกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี และอย่างที่สองก็ง่ายๆเลยนะครับข้าว นี่ครับข้าวก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลยครับ ตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็เวฟมาเลย ที่ผมไม่หุงเองก็เพราะว่า มันต้องเตรียมข้าวเตรียมน้ำและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเลยผมขี้เกียจล้างหม้อครับ อันนี้ก็ซื้อแบบผมเป็นคนกินน้อยครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ เวฟมาเลยก็ได้ครับหรือไม่ก็ยังไม่ต้องเวฟแล้วก็เอามาเอาน้ำใส่หม้อหน่อยนึง แล้วก็ข้าวใส่ไป ปิดฝา ไว้สักพักก็กินได้แล้วครับ เนี่ยสะดวกรวดเร็วแล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือแบบ เขาแพ็คมาแบบ เออมันขนง่ายอ่ะพกพาง่ายยิ่งเวลาไปเดินป่าไปอะไรเงี้ย จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นกว่าเดิมถึงจะราคาแพงหน่อยนึงก็ โอเคนะครับตอนนี้ข้าวของเราก็ได้แล้วครับ ถือว่ารอละโอเค ก็ต่อไปก็นะครับพวกอาหารสำเร็จนะครับพวกนี่อันนี้เป็นไข่ตุ๋น ก็มาก็ เจาะให้เป็นรูหน่อยนึง แล้วก็ใส่ไป เหมือนกัน นึ่งไป นี่ครับตอนนี้ก็กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะครับเออก็มีข้าวเปล่ามีลาบ มีต้มจืดมีไข่ตุ๋นแล้วก็อาหารว่างก็เป็นปูอัดวาซาบิกับ เอ่อตัวถั่วและนะครับ โอเคก็ขอกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นบรรยากาศพรุ่งนี้กัน ว่าจะมีหมอกไหมแต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ นี่ก็เพิ่งห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งเอง ดูบรรยากาศรอบๆของเราตอนเย็น อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ สำหรับ สายหมอกของเรา ก็วันนี้มาน้อยนิดบ้างไม่มาน้อยนิดบ้าง ก็ เอาอะไรกับธรรมชาติไม่ได้ครับ แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่ดวง โอเคก็ เมื่อคืนก็หลับเย็นสบายดีครับที่นี่ ก็จะมีช่วงค่ำคืนก็จะมีแบบดาวบนดินให้ดู แต่ดาวบนฟ้าก็จะน้อยหน่อยแต่ก็ยังพอเห็นบ้างครับ แต่เช้าก็ปกติเขาบอกว่าหมอกจะขึ้นถึงบริเวณแถวนี้เลยนะครับแต่ วันนี้มาน้อย แต่มานะ โอเคงั้นเดี๋ยว เราไปหาอะไรทำกินก่อนแต่เดี๋ยวเรา เราจะเก็บเต็นท์กลับกันแล้วครับ เช้านี้ก็ปิ้งขนมปังครับ สูตรเดิม โอเค ก็หลังจากที่เราดูหมอกกันเสร็จแล้วก็เตรียมเก็บของเก็บอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดอยไหนกันต่อก็ ติดตามดูใน อี พี หน้าเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Camping Thailand ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม